อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับผมได้ตัวแรงตัวหายากในตำนานมาอีกแล้วครับ JR 120 นะครับ วันนี้เรามาชมความสวยแล้วก็ความแรงนะครับ ว่าจะถูกใจเพื่อนๆไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่นะครับ JR 120 นะครับจริงๆแล้วเป็นรุ่น JR นะครับ แต่สติกเกอร์นี้น่าจะติดผิดมานะครับ เพราะว่าไม่มีดิสหลังนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับคันนี้ครับ เครื่องแรงๆ ตัวหายากอีกตัวหนึ่งในค่ายยามาฮ่านะครับ 120 cc ตัวนี้เครื่องบอกตรงๆครับ เจ้าของทำมาเต็มแล้วครับ เครื่องพร้อมใช้งาน 104 105 สบายมากครับ เจ้าของบอกตัวแข่งโนวาเดตเลยครับ วิ่งนี่ไล่สูสีกันมากครับ ลองรับชมภายนอกดูนะครับว่าถูกใจไหมนะครับ เดี๋ยวมีราคาให้อย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆที่หาอยู่นะครับ ราคาบอกได้เลยว่าค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าหายากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะปล่อยแล้วครับ ช่วงนี้ ตัวนี้ก็คือได้มาจากกลุ่มนะครับ 2 ทีในกลุ่มของตัวเองนี่แหละครับ บอกได้เลยว่าเคยเห็นเครื่องมาแล้วนะครับ และบอกได้เลยว่าความเร็วนั้น 104 105 ตามที่พูดไปจริงๆครับ ขี่แรงมากครับคันนี้เครื่องแน่น สตาร์ทติดง่ายระบบไฟครบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูระบบไฟกันดูนะครับว่าดีจริงไหมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ดังนะครับ JR นี่นะครับในยุค 90 นี้ก็คนเล่นนี่จะน้อยกว่าทางค่ายปีกนกนะครับ ทางด้านโนวาเทน่าหรือว่าโนวาแดดนั้นจะมาแรงกว่านะครับ แต่ว่าพอมาในสมัยนี้ยุคนี้นะครับ กลับกลายเป็นว่าตัวนี้นี่หายากเลยนะครับ ราคานี้ <laughs> จะแพงกว่าพวกโนวาพวกเทน่าพวกไล่เลี่ยรุ่นใกล้กันนะฮะตัวนี้จะหายากกว่านะครับในยุคนี้นะครับ ดูรูปโฉมดูกันนะครับว่า ทำอะไรมาบ้างนะครับ ปั๊ม เบรกหน้าก็น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวบนนี้ยังคง เดิมๆอยู่นะฮะ สติกเกอร์นี่น่าจะติดใหม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็น JRS เนาะ นะครับ ระบบโช้ค ล้อยางนะครับ แผ่นป้ายนี้หล่นหายไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังมีเล่มมีชุดโอนให้นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่ามีเล่มมีชุดโอนนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันดูเลยนะครับ แรงมากครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ ไปไหนครับ ครับ นี่นะครับ ราคาเปิดให้เลยครับ ของดีก็แพงหน่อยครับ 9,800 บาทครับ 9,800 บาทส่งได้ทั่วไทยนะครับ ของดีย่อมราคาแพง ของไม่ดีก็ราคาถูก <laughs> จริงๆแล้ว มันได้มาแพงครับ ผมก็เลยต้องตั้งราคานี้นะครับ เพื่อนๆก็สนใจก็ต่อรองกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้แล้วก็ตาม ทางคอมเมนต์ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ Messenger กด ทักไลน์มาก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ